สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะและอัลกอริทึมค่ะ ซึ่งก่อนที่นักเรียนนะคะจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูได้นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดมาให้นักเรียนได้ดูกันก่อนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะก็คือเข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมค่ะ ส่วนตัวชี้วัดนะคะก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบเจอในชีวิตจริงค่ะ ค่ะ ในการแก้ปัญหานะคะ เป็นกิจกรรมพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ ปัญหาที่มีนะคะ ก็มีตั้งแต่ปัญหาที่ง่ายๆนะคะ ที่สามารถหาคำตอบได้ทันทีนะคะ ไปจนถึงปัญหาที่ยากที่ต้องใช้เวลาในการคิด นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ในการแก้ปัญหาในแต่ละครั้งเนี่ย เรามีขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้นะคะ คุณครูมีขั้นตอนการแก้ปัญหามาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือ การวิเคราะห์ปัญหาค่ะ การวิเคราะห์ปัญหานะคะ เป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียด เงื่อนไข ข้อตกลง รวมถึงข้อจำกัดต่างๆของปัญหานะคะ และรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์ปัญหากันแล้วนะคะ เราก็มาสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการออกแบบขั้นตอนค่ะ เป็นการคิดค้นกระบวนการต่างๆนะคะ ที่เป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งได้ผลลัพธ์นะคะ โดยอาศัยประสบการณ์ ทักษะและความรู้ต่างๆ นำมาประยุกต์ให้เข้ากับปัญหานั้นๆค่ะ สำหรับการพัฒนาโปรแกรมนะคะ อาจเลือกใช้รหัสลำลองหรือ ผังงาน โดยใช้วิธีการแก้ปัญหาที่เรียกว่าอัลกอริทึมค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการดำเนินการแก้ปัญหาค่ะ เป็นการนำกระบวนการที่วางแผนไว้นะคะ มาปฏิบัติหรือพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ปัญหานั้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือการประเมินผลค่ะ เป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ของการทำงานนะคะ หากผลลัพธ์ไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงตามความที่เราคาดหวังไว้นะคะ ก็ให้ย้อนกลับไปตรวจสอบขั้นตอนก่อนหน้านะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแก้ไขปรับปรุง จนกว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ คุณครูมีตัวอย่างของปัญหามาให้นักเรียนได้ฝึกคิดกันนะคะ ปัญหาก็คือครูให้นักเรียนนะคะวาดรูปวงกลมหนึ่งวง นักเรียนสามารถหยิบวงเวียนมาแล้ววาดรูปวงกลมหนึ่งรูปได้ทันที หลังจากวาดแล้วนำรูปนั้นไปเปรียบเทียบกับรูปของเพื่อน ทำไมวงกลมที่เพื่อนวาดจึงมีขนาดที่ไม่เท่ากันกับของเรานะคะ สาเหตุอาจเกิดจากสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง ครูไม่ได้บอกว่าวงกลมต้องมีขนาดเท่าไหร่ และอะไรเป็นตัวกำหนดขนาดของวงกลม สอง ครูบอกขนาดแล้วแต่ทำไม่เป็นหรือจำไม่ได้ วิธีแก้ไขนะคะก็คือสอบถามข้อมูลจากคุณครูอีกครั้งค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าขั้นตอนหรือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูความหมายของคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะกันนะคะ การคิดที่ต้องหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลมาประกอบ หรือใช้เหตุผลในการคิดเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุดนะคะ เรียกว่าตรรกะ ส่วนการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ หมายถึงการใช้เหตุผลที่เกิดจากข้อเท็จจริง จากข้อสรุปที่ยอมรับว่าเป็นจริง หรือจากการสังเกต การทดลอง แล้วนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขต่างๆ มาอธิบายการทำงาน หรือคาดการณ์ถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณครูมีตัวอย่างสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ฝึกคิดกันนะคะ สมศักดิ์ สมศรี และสมชาย ซื้อหนังสือเป็นเงิน สามร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ บาท และ สี่ร้อย บาท สมศักดิ์จ่ายเงินไป สามร้อย บาท สมศรีจ่ายมากกว่าสมชาย อยากทราบว่าใครซื้อหนังสือเป็นเงินเท่าไหร่ โดยให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดนะคะ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการคำนวณนะคะ อ่าเราลองมาวิเคราะห์ปัญหานี้ไปทีละประเด็นนะคะ สมศักดิ์เนี่ยจ่ายเงินไป สามร้อย บาทนะคะ แสดงว่าที่ซื้อหนังสือเป็นเงิน สามร้อย บาท นั่นคือสมศักดิ์นะคะ สมศรีจ่ายเงินมากกว่าสมชาย ถ้าพิจารณาจากตัวอย่างแล้วนะคะ สมศักดิ์จ่ายไปแล้ว สามร้อย บาท แสดงว่ายอดซื้อหนังสือที่เหลืออยู่ก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท และ สี่ร้อย บาท แสดงว่าสมศรีนะคะ จ่ายมากกว่าสมชาย คือจ่ายไป สี่ร้อย บาท และสมชายที่จ่ายน้อยกว่าก็คือจ่ายไป สองร้อยห้าสิบ บาท สรุปได้ว่าสมศักดิ์จ่ายเงินค่าซื้อหนังสือเป็นเงิน สามร้อย บาท สมศรีจ่ายไป สี่ร้อย บาท และสมชายจ่ายไป สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมื่อเราใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาแล้วนะคะ เรามาออกแบบขั้นตอนการเขียนอัลกอริทึมกันค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าอัลกอริทึมคืออะไรนะคะ อัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนได้นะคะ สามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเขียนอัลกอริทึมแบบข้อความนะคะ จะเป็นการเขียนข้อความบอกลำดับขั้นตอนจากต้นไปจนจบการทำงาน จะเขียนข้ามขั้นตอนไม่ได้นะคะ การเขียนขั้นตอนการทำงานไม่จำเป็นว่าจะต้องเขียนสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานเท่านั้นค่ะ แต่สามารถเขียนได้กับทุกงาน เช่น การออกแบบวงจรไฟฟ้า ขั้นตอนการทำงานของเครื่องจักรกล และการแก้ปัญหาอื่นๆนะคะ วิธีการเขียนขั้นตอนการทำงาน จะเขียนแบบเรียงลำดับจากบนลงล่างหรือจากซ้ายไปขวาได้นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็คือตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมแบบเรียงลำดับนะคะ จะเขียนแสดงขั้นตอนการทอดไข่ดาวนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียงลำดับไปเลยค่ะ สองนะคะก็คือการเขียนอัลกอริทึมแบบผังงานค่ะ ผังงานหรือว่า flowchart นะคะ เป็นแผนภาพนะคะชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้แสดงอัลกอริทึมหรือกระบวนการ ซึ่งผังงานจะประกอบด้วยสัญลักษณ์หรือ รูปร่างต่างๆนะคะ เช่น วงกลม วงรี สี่เหลี่ยม โดยแต่ละสัญลักษณ์นะคะ จะแทนขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนค่ะ ภายในสัญลักษณ์เนี่ยมีข้อความบอกกิจกรรมในขั้นตอนนั้น สัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะ ถูกเชื่อมโยงด้วยเส้นและลูกศร ซึ่งบ่งบอกถึงทิศทางและลำดับการดำเนินงานค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูก่อนนะคะ ว่าสัญลักษณ์ของผังงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดค่ะ สัญลักษณ์ที่สองนะคะ ก็คือกระบวนการหรือการคำนวณของโปรแกรมนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่สามนะคะ การรับข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมหรือการส่งค่าออกไปค่ะ สัญลักษณ์ที่สี่นะคะ ตรวจสอบเงื่อนไข สัญลักษณ์ที่ห้านะคะ แสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์ สัญลักษณ์ที่หกนะคะ จุดเชื่อมต่อหลายเส้นทางของโปรแกรมค่ะ สัญลักษณ์ที่เจ็ดนะคะ จุดเชื่อมต่อในกรณีที่ผังงานมีความยาวเกินกว่าที่จะแสดงในหน้าเดียวค่ะ และสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะ ก็คือลูกศรแสดงทิศทางการทำงานของโปรแกรมค่ะ และการไหลของข้อมูล ค่ะ เรามาดูต่อนะคะว่าโครงสร้างของผังงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีด้วยกันสามประเภทนะคะ ก็คือโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ เป็นลักษณะโครงสร้างพื้นฐานของผังงานทุกผังงานค่ะ การทำงานของโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ จะทำงานทีละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายดังตัวอย่างนะคะ โครงสร้างที่สองนะคะ ก็คือโครงสร้างแบบทางเลือกค่ะ เป็นลักษณะโครงสร้างนะคะ ที่มีเงื่อนไขให้ตัดสินใจเลือกกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังตัวอย่างนะคะ ก็คือการตรวจสอบผลการสอบและการคิดคะแนนนะคะ สาม โครงสร้างแบบทำซ้ำ เป็นโครงสร้างผังงานการทำงานแบบทำซ้ำค่ะ ใช้ประโยชน์ในกรณีที่ต้องการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำกันหลายครั้ง โดยจะมีการตรวจสอบหรือตัดสินใจว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำซ้ำหรือไม่ค่ะ ดังตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นเลยนะคะ อ่ะสรุปได้ว่าโครงสร้างของผังงานนะคะมีด้วยกันสามรูปแบบนะคะก็คือ หนึ่ง โครงสร้างแบบเรียงลำดับ สอง โครงสร้างแบบทางเลือก และ สาม โครงสร้างแบบทำซ้ำค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดในเอกสารกันนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยกันสองแบบฝึกหัดก็คือแบบฝึกหัดที่สามและแบบฝึกหัดที่สี่แบบฝึกหัดที่สามนะคะคุณครูจะมีเงื่อนไขมาให้นักเรียนนะคะและให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างให้ถูกต้องค่ะ แบบฝึกหัดที่สี่นะคะก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านอัลกอริทึมข้างบนนะคะคุณครูได้กำหนดมาให้แล้วและให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็นผังงานแบบทางเลือกให้ถูกต้องนะคะโดยให้นักเรียนนะคะศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือและจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในคลิปการสอนในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ